สวัสดีค่ะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มาดูกันว่าศุกร์ที่ 30 นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณเรื่องอะไรคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยชี้แนะแนวทางผู้ร่วมเดินทางด้วยเถิดขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวลูกช้างช่วยชี้แนะแนวทางผู้ร่วมเดินทางด้วยเถิด ว่าท่านอยากบอกเรื่องอะไรคะ พรุ่งนี้วันศุกร์ที่ 29 นะคะ ท่านอยากบอกเรื่องอะไรคะ แม่หมอหยิบข้างใต้แล้ว เอาอยากให้หยิบก็หยิบมานะคะ มา ว้าว The Empress ความสมบูรณ์ ความสุข ความสมบูรณ์ คุณเป็นแม่นะคะ มีความเป็นแม่สูงด้วย เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา หรือบางคนก็อาจจะตั้งครรภ์ก็ได้ โลก ความสงบสุขนะคะ ความใจดีมีเมตตา ความเป็นคน คุณเป็นคนที่มีความเป็นแม่สูง ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Page of Swords หนึ่งดาบ พรุ่งนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้ใฝ่หาความรู้นะคะ คุณชอบเรียนรู้หลาย ๆ อย่างไปพร้อม ๆ กันเลย ไม่ได้กลัวอะไรเลย แล้วก็เป็นคนที่คิดเริ่มต้นคิดพัฒนาคิดหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ เรื่องราวนะคะ แต่เป็นคิดในทางที่ดีนะคะ สามไม้เท้า คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานหลายอย่างนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเริ่มได้เลย สิ่งที่คุณอยากทำ สิ่งที่คุณอยากเริ่ม งานที่คุณคิดไว้ สิ่งที่อยู่ในหัวคุณ ลงมือทำได้นะ เริ่มต้นได้เลยนะ ช่วงนี้กำลังมีไฟ ถึงเวลาแล้วนะความสุข10ถ้วย ความสุขความสบายใจนะคะ ความสุขความสมบูรณ์นะคะ ความสบายใจนะคะพรุ่งนี้ กอดคอเกี่ยวก้อยเพลิน10ดาบ ความเสียใจ10ดาบ มันจะจบ10ดาบ ความเสียใจจบสิ้นจบลง คุณเก่งมาก จบกับเดวิล จบกับความที่พันธนาการ สิ่งที่เป็นความโลภโกรธหลง เสน่ห์ การหลงในบางสิ่งบางอย่าง การคิดมากคิดเยอะ ในเรื่องนี้ โอ้ มันจะจบลงแล้วเหรอคะ10ดาบจบลงกับเดวิล คือตัดจบกับปัญหาแล้วนะคะ โอ้ มันถึงเวลาแล้ว Wheel of Fortune มันถึงเวลาแล้ว หากคุณเริ่มปลูกสิ่งใดมันก็ต้องย่อมได้รับผลสิ่งนั้น โอ้ ไพ่นี้ตกออกมาเลยนะคะ 6ไม้เท้า ความสำเร็จ อีกใบหนึ่ง King of Wands ความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ คุณต้องแกร่งและอดทน ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จถือคทาอย่างมุ่งมั่นนะคะ ราชาไม้เท้า หกไม้เท้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่า คุณจะได้เจอกับความสมบูรณ์ความสุข เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นกับ passion ใหม่ๆ มีไฟในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ อะไรที่มันไม่โอเคมันจบลง อะไรที่มันเป็นความหลงมัวเมามันจบลงแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะเริ่มต้น มั่นคง และสำเร็จประสบผลสำเร็จ ในความเป็นตัวตนของคุณที่แข็งแกร่งนี้นะคะ คุณจะก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้ ด้วยความแข็งแกร่งของคุณ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ